ให้ดูขนาดแล้วก็ความสวยงามนะครับของวัดม่วงบางแคครับซึ่งถือว่าเป็นวัดราชขนาดใหญ่ ภายในวัดเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างสวยงามนะครับมีรูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรและตู้บริจาคเอาไว้รอรับพุทธศาสนิกชนครับที่เข้ามาทำบุญครบถ้วนสะท้อนให้เห็นนะครับว่าวัดเนี่ยมีแหล่งรายได้มาจากหลากหลายทางครับยังไม่รวมงานบุญแล้วก็งานประจำปีนะครับ หลังจากที่เจ้าอาวาสครับแจ้งความว่าเงินสดที่ไปเบิกมาแล้วก็เก็บเอาไว้ในกุฏินั้นหายไปกว่า10ล้านบาททองคำน้ำหนักอีกกว่า250บาทวันนี้ตำรวจปปป.เข้าไปตรวจสอบครับข้อสงสัยที่มาของเงินแต่ไม่พบเจ้าอาวาสและไวยาวัจกรนะครับ ขณะที่การตรวจสอบของตำรวจสน.เพชรเกษมเจ้าของพื้นที่ครับบอกว่าหลังรับแจ้งความแล้วได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเป็นกุฏิเจ้าอาวาสไม่พบร่องรอยการงัดแงะเชื่อว่าคนในที่สามารถเข้าออกแล้วก็รู้ว่าเจ้าอาวาสให้คนใกล้ชิดไปเบิกเงินมาจากธนาคารซึ่งมีหลักฐานการเบิกจากบัญชีส่วนตัวจริงครับเพื่อเตรียมนำไปซื้อทองคำโดยเจ้าอาวาสให้เหตุผลนะครับบอกว่าเป็นการลงทุนให้เงินนั้นงอกเงยส่วนทองที่หายไปเป็นทองคำที่ซื้อเก็บเอาไว้ต่อเนื่องตำรวจบอกว่าตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยแล้ว5คนครับ อีกด้านหนึ่งครับเป็นหนึ่งในพระลูกวัดให้ข้อมูลนะครับบอกว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบรายได้และทรัพย์สินของวัดครับโดยให้ข้อมูลนะครับว่าวัดมีรายได้หลายทางที่ผ่านมาเจ้าอาวาสใช้สิทธิ์ขาดในการจัดการแต่เพียงผู้เดียวครับ
ตรวจสอบนี่มันต้องตรวจสอบต้องตรวจสอบอยู่แล้ว
เรื่องไหนที่หลวงพี่อยากให้ตรวจสอบมากที่สุด
อยากจะให้ตรวจสอบก็เรื่องเงินบริจาคของวัดเนี่ยตั้งแต่สร้างโบสถ์มาเนี่ยสร้างพระประธาน สร้าง คือสร้างไม่ได้หยุดเลย ต่อเนื่องสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินบริจาคทั้งนั้น สร้างกุฏิ ต่อจากนั้นมานะที่พูดถึงสร้างโบสถ์สร้างพระประธานสร้างอะไรต่ออะไรมาเสร็จ ก็มาสร้างไอ้หอเรียนไอ้ไม่ใช่ ไอ้กุฏิพระ อีกสองหลัง ฟ้ายังไม่ได้ผ่าฟ้าเลย แค่ลมพัดน่ะ ปลิวไปหมดแล้ว ไอเนี่ยฝ้าเฟออะไรหลุด หมดห้องน้ำนี่ใช้ได้ไม่ถึง6 เดือน
พระลูกวัดยังตั้งข้อสังเกตนะครับว่าปมเงินเจ้าอาวาสที่หายไปนั้นรวมไปถึงการเข้าไปถึงจุดที่เก็บเงินภายในกุฏิเจ้าอาวาสคือจะเข้าไปเนี่ยต้องผ่านประตูถึง5ชั้นครับบุคคลภายนอกไม่สามารถผ่านได้ที่สำคัญก็คือทั้งเงินและทองที่หายไปนั้นพระลูกวัดตั้งข้อสังเกตเอาเองนะครับว่าหายจริงหรือเปล่าหรือเป็นการสร้างเรื่องเพราะมองว่าไม่สามารถชี้แจงที่มาของเงินได้รวมถึงตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นเงินของวัดหรือไม่ครับ วันพรุ่งนี้ครับตำรวจปปป.และเจ้าหน้าที่ปปท.นะครับจะเข้าไปตรวจสอบความชัดเจนการจัดการบัญชีทรัพย์สินของวัดม่วงให้เกิดความชัดเจนอีกครั้งครับ